ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นตอนพิเศษย้อนรอยบัลลังก์ทองคำ วันนี้
นี่เขาเป็นบทสรุป
บทสรุปที่
นะ เราทำมาหลายๆอย่างที่คุณเห็นใช่
เข้มข้น
นะมันเป็นการประกอบกัน ของวิชา
ค่ะ
เรียงกันมาเรื่อยๆเราเรียกว่าค่ายกล
เพื่อให้ลูกศิษย์ได้รู้จริงเห็นแจ้งตามที่ท่านอาจารย์วางไว้ให้
นะครับ วางไว้ให้นะว่าแต่ละอย่างแต่ละขั้นแต่ละตอนอาจารย์ทำอะไรไปบ้างนะเราก็เล่ามาตั้งแต่ทางเข้าแล้วจนถึง บทสรุปสุดท้ายเขาเก็บพลังไว้ยังไงนะ
ค่ะ
ทีนี้ทั้งหมดนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อส่งพลังเนี่ยให้มาอยู่ที่ อาคาร เก็บของหรือว่าเซฟของอาจารย์
ค่ะ
นะที่ บัลลังก์ใต้บัลลังก์ทองคำ
ใต้บัลลังก์ค่ะ
ตรงนั้นในอนาคตเราจะทำเป็นห้อง นิรภัยที่เก็บของสะสมของท่านอาจารย์และคุณหมอนะ
ค่ะ
รวมทั้งอัญมณีนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นทองคำและเป็นของมีค่าทั้งหลายนะครับจะเก็บไว้ในนั้น
อือฮึ
โดยการวางระบบนิรภัยอย่างแน่นหนา นะครับ ทีนี้ด้านนอกเนี่ยตอนที่ก่อสร้างเราก็สงสัยว่าทำไมท่านอาจารย์เขากั้นไว้ทำไมเพื่อมันให้มันมีโถงอีกหนึ่งอัน ก่อนที่จะเข้าไปในห้องที่เป็นเซฟ นะครับ ก็เพิ่งมาตอนหลังที่เราเจาะประตูเข้าไป
<laughs> มีความหนามากอ่ะ
หนามาก
หนามากขนาดนี้เลยนะจะว่าไป
หนามากขนาดนี้แล้วก็เข้าไปก็จะมีพื้นที่นะ
ค่ะ อือฮึ
นี่เดี๋ยวก็จะมีรูปให้ดูเนี่ยตัวอย่างรูปที่ให้เห็นเนี่ยนะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นห้องโถงด้านหน้าหรือว่าส่วนกวนก่อนที่จะเข้าไปในห้องที่เป็นห้องทองคำ
ค่ะ
นะครับ ส่วนตรงนี้เองเนี่ยท่านอาจารย์จะเอาไว้ใช้ประโยชน์นะ ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าให้ดูตัวอย่างจากท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เป็น ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยนะ
คือจะสังเกตว่าทุกจุดจะมีส่วนกวน มีลานข้างหน้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเพราะว่าเป็นลานรวมพลังค่ะ
ใช่ รวมพลังเก็บพลังที่รวบรวมพลัง
ค่ะ
นะครับณตรงนั้นนะครับถ้าอาจารย์ตั้งใจไว้ทำอะไร ป๋าถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าตรงนั้นน่ะนะในเมื่ออาจารย์เนี่ยเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยแล้วทั้งทีเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
อยู่ในช่วงยุค8ยุคที่เกิดความมั่งคั่งที่สุดในบรรดา9ยุคทั้งหมดเนี่ย ท่านอาจารย์ก็เป็นห่วงถามว่าเป็นห่วงใครบ้างก็เริ่มจากคนใกล้ตัวก่อน
ค่ะ
คนในครอบครัวท่านอาจารย์
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนะคนใกล้ชิดทั้งหลายเนี่ยนะที่อาจารย์เป็นห่วง รวมถึงคนที่เคยมีพระคุณกับท่านอาจารย์ คนที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองอย่างนี้คนที่ท่านอาจารย์เป็นห่วง
ค่ะ
ท่านอาจารย์จะทำอะไรให้เขาตรงนี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ตั้งใจตรงเนี้ย อาจารย์จะทำแซกี
อืม
นะครับเป็นของตระกูล
ค่ะ
อาจารย์ และก็คนที่ เกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะว่า เนี่ยท่านอาจารย์เองก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะเพราะว่าตอนที่เราคุยอัดเทปกันอยู่นี่ท่านอาจารย์ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
อืม พักอยู่
เพราะฉะนั้นพอหลังจากท่านอาจารย์หายดีแล้วก่อนที่จะหมดยุค8เนี่ย ท่านอาจารย์ก็จะอยากจะฝากผลงานยิ่งใหญ่นะสุดของยุคไว้เนี่ยอาจารย์ก็จะเตรียมทำไว้ให้
อืม ค่ะ
นะให้ครอบครัว ให้กับคนใกล้ชิด นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของความรู้ของวิชาเนี่ยคงจะต้องรอท่านอาจารย์หายแล้วก็ให้ท่านอาจารย์มาเป็นคนอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะแต่ครั้งนี้ป๋าก็แค่เล่าได้ว่า
อืม เราเล่าสู่กันฟังก่อนอ่ะฮะ
เท่า ที่ป๋ารู้มามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อาจารย์อธิบายให้ป๋าฟังแล้วแล้วอาจารย์ก็บอกว่าพยายามถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจด้วย
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับสมัยก่อนที่ทำไมอาจารย์มียาคูเข้ามาเดี๋ยวมีอันที่1อันที่2ที่3ที่4ที่5 เรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเราก็เอ้ยแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันมันใช้ไม่เหมือนกันแต่มันไม่ใช่
อ่า
มันจะต้องทำองค์ที่1ก่อน
เป็น step ไปว่าอย่างนั้นเป็นขั้นๆ
อย่างเช่นต้องมีก่อนมีมหาธนังก็มีอย่างอื่นมีศิวลีมีอะไรมาก่อนแล้วก็ค่อยมารวบรวมเป็นมหาธนัง
ค่ะ ค่ะ อืม
จากมหาธนังก็ ลำดับสูงไปก็มีมหากิจ
กิจจ๋า
เป็นซีรีส์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> พอ ถ้านับเรื่องสายตังอย่างเดียวเงี้ยพอมหาธนังเสร็จไปปุ๊บก็กลายเป็นว่าดูดซับแผ่นดิน
ค่ะ
นะก็เป็นขั้นสูงมาก็ต้องการพลังแผ่นดินทีนี้ทั้งหมดที่ท่านอาจารย์ทำ ดูดซับแผ่นดินออกมา ทำมหาธนังออกมา ทำ เทวติงสาออกมาอย่างนี้นะแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมีสตอรี่ของมัน
ค่ะ
พอทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วที่ท่านอาจารย์ทำยาครูออกมาทั้งชุดนี้ เพื่อเอามาทำแซกี
นี่คือเหตุผล
ใช่ที่แซกีที่เชียงใหม่
อันสำคัญเลยอืม
ใจยะ ปัตตภี การที่จะประกอบเป็นวิชาใจยะปัตตภีได้ต้องมียาครูทั้งหมดอยู่ ประจำตามตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะตรงกลางมีอะไรบ้างมีเทวติงสาคืออัญเชิญเทวดาทั้งหมดมาปกปักรักษา
ค่ะ อือฮึ
มีชเวดอก็คือยาดูดซับแผ่นดินเพื่อเอากำลังของแผ่นดินทั้งหมดมาเป็นขุมทรัพย์ให้กับเจ้าของดวงชะตา
ค่ะ อืม
เนี่ยมันก็เป็นวิชาทีละขั้นทีละขั้นซึ่งเราไม่เข้าใจเราไปจับมาอันหนึ่งมันก็คือหนึ่งวิชา
ถูก
จับมาอีกอันหนึ่งมันก็เป็นอีกวิชาหนึ่งแต่ว่าพอรวบรวมเบ็ดเสร็จปุ๊บท่านอาจารย์ก็ทำอันนั้นคือสุดยอด
ค่ะ
ทางสุวรรณภูมิ
ของวิชาค่ะ
ที่รวบรวมยาคูหลายๆอย่างเข้าไว้ด้วยกันมันก็อันนี้ก็เบ็ดเสร็จจบงานของท่านอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
ก็ทีนี้ก็คือในทางฮวงจุ้ยนะครับการวางค่ายกลแบบเนี้ยเหมือนอย่างอาจารย์พาป๋าไป ดูที่สิงคโปร์ เราเห็นเริ่มต้นมันมีอาคารที่เป็นรูปเรือมาเราก็ไม่คิดอะไรมันก็มีอาคารรูปเรือ
ค่ะ
เราเข้าใจทางฮวงจุ้ยเฉยๆว่าเอ้ยมันมี ดีไซน์เส้นทางให้เป็นรูปกรรไกรตัดกันมีอาคารอยู่ตรงกลางข้างบนทำเป็นเรือให้พวกนี้อยู่ในน้ำอันนี้
อืม ต่อสู้กันในทางฮวงจุ้ยโครงสร้าง
อันนั้นคือพื้นฐาน
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเขามีการสร้างต่ออาจารย์ก็พาไปดูอีกว่าขึ้นไปดูบนเรือเลยตอนนี้ป๋าขึ้นไปบนเรือก็เห็นข้างล่างมาฝั่งมังกรก็จะมีกระดูกมังกร
อืม อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นโครงสร้างของ shopping mall
ค่ะ
มีไอ้ที่เป็นหอกีฬา extreme เป็นรูปหัวมังกร
อืมอืม
อันนั้นก็เป็นอันนึงเสร็จปุ๊บมีสิงคโปร์ไฟเออร์อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งมุมของไอ้ ชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันก็มาตัดคอมังกร
จ้า เอามาลบล้างกันต่อสู้กันในทางฮวงจุ้ยค่ะ
ฝั่งเสือก็จะมีมารีนาเบย์ที่
มาอ่า
เป็นต้นไม้
ค่ะ
ต้นไม้ก็จะมีเสือเนี่ยแต่แทนที่จะเป็นเสือหันหน้าเข้ามาเหมือนเคสฮวงจุ้ยเพื่อมาปกปักรักษานี่กลายเป็นเสือหันหน้าออก
อืมอืม ออกไป
เป็นเสือเมินหันหน้าออกไปอย่างนี้มังกรก็ไม่สมบูรณ์
อ่าแล้วก็
เสือก็ไม่เอา
อ่า
ข้างหลังบ้านเป็นเต่าแทนที่จะทำเป็นอาคารเต็มๆเป็นทรงหลังเต่าก็ไม่ก็ตัดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ตัด
กลายเป็นห้องที่เอาไว้เก็บ อุปกรณ์ทำความร้อน
อือฮึ
แล้วก็พวกเครื่องปั่นไฟอยู่เป็นด้านหลังเป็นเต่าดำเต่าดำก็ไม่สมบูรณ์
ค่ะ อ่า ถูก
อย่างเนี้ยเห็นไหมเขาก็จะมีการทำแต่ว่าซึ่งเรามองข้างล่างเนี่ยเรามองไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อืมต้องขึ้นไป Bird Eye View ถึงจะเห็นลักษณะการวาง
หรือ มีคนอธิบายให้ฟังว่าแต่ละช็อตเนี้ย มันคือเรื่องอะไรบ้างนะถ้าสนใจก็ไปหาดูได้นะอาจารย์เคยสอนไว้
อืม นี้สาเหตุที่เขาทำให้มัน
ทั้งหมดมันเสียหาย
ไม่สมบูรณ์อย่างนั้น
เพื่อให้ในคาสิโนเนี่ยคนที่เข้าไปในคาสิโนเนี่ยไม่แข็งแรง
เพราะทั้งหมดส่วนใหญ่ตรงนั้นเป็นคาสิโนที่จะทำให้เราต้องไปเสียตังค์อ่ะ
ใช่ใช่อันนั้นคืออันใหญ่
พ่ายแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับอันนั้นเห็นไหมเนี่ยพอมันประกอบอย่างเนี้ยอ๋อตอนหลังป๋าจึงรู้ว่าไอ้พวกนี้เรียกว่าค่ายกล
ค่ะ
นะเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวให้เราให้มันได้ผลเลยเขาก็มีองค์ประกอบ
อือฮึ
ทีนี้เหมือนกันการรวบรวมพลังจากบ้านวัวมา จากชัยภูมิบ้านภูเขามา แล้วเอามาให้มันรวมกันเพื่อก่อเกิดเป็น ประติมากรรมที่ จะเอาพลังมาใช้งานเนี่ยมันก็มีขั้นตอน
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็ได้รวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ ถึงบทจบมาแล้วล่ะตอนนี้เขากำลังพยายามตกแต่งด้านในอยู่นะ
อือฮึ
ก็มีรูปตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนอันนี้เป็น 3มิติ
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวเสร็จของจริงแล้วคงได้เห็นกันแล้วก็พร้อมกับข้างในที่เป็น
อ่า
ที่เก็บเคสนะครับที่มีค่าของท่านอาจารย์ไว้
อืม
เห็นถึงบอกว่าท่านจะเอาของที่มีค่าทั้งหมดมารวมไว้ งั้นสิ่งที่มีค่าอีกอันหนึ่งก็คือครอบครัว นะครับท่านอาจารย์ก็ทำไว้ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง อยากให้ทุกคนก้าวข้ามยุค8แล้วก็ให้อยู่อย่างมั่งคั่งนะครับท่านอาจารย์ก็ตั้งใจทำไว้ให้นะแต่ส่วนรายละเอียดหรือเพิ่มเติมความรู้เฉพาะเจาะจงลงไปเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะพวกเราก็คงมาเล่าให้ฟังกันนะ
ค่ะ คือหลายๆจุดที่ท่านอาจารย์สร้างไว้ทุกคนเห็นว่า งดงาม
เออ
หรืออลังการแล้ว
เออ
ภายในนี้ ยิ่งงดงามและอลังการ
ใช่ใช่
มากกว่านะหาคำเปรียบเทียบไม่ได้เลยอะป๋า
ใช่ ไปดูของแต่ละชิ้นนะแต่ละชิ้นมีคุณค่ามากนอกจากเป็นคุณค่าโดยตัวมันเองแล้วนะสตอรี่หรือว่าเรื่องของแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะเป็น
เออ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่งานที่คุณหมอรวบรวมมาเนี่ยมันเป็นงานศิลป์ของแผ่นดินนะครับมันเป็น
อืม
คนที่ทำเนี่ยเป็นช่างของแผ่นดินเลย นะได้รับไม่ใช่แค่อุปโลกเองได้รับการแต่งตั้งได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลป์ของแผ่นดินงานทั้งหมดเนี่ยเป็นงานที่หลายหลายคนนะไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันคืองานฝีมือคนไทย
อืม
นะแล้วก็เป็นงานที่ระดับชั้นครูทั้งหลายเนี่ยอยู่ในนั้นหมดเลย
ค่ะ แล้วก็เป็น
รวมถึงอัญมณีที่ท่านอาจารย์เก็บมันไม่ได้มีแค่ที
อ่า
่
ใต้ลานไม่ใช่ที่ไม่ได้มีแค่สองที่นั้น
บ้านอัญมณี ไม่ได้มีแค่สองที่มีที่บ้านอาจารย์เองก็มีที่คอนโดก็มีที่บ้านหม่าม้าก็มีห้องเก็บอัญมณีเยอะแยะมาก
อ่าฮะ เออ มี ค่ะ
แล้วบางชิ้นเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นบางชิ้นก็เคยเห็นแล้วแต่ว่ามันก็อยู่กระจัดกระจายก็จะมีส่วนหนึ่งที่ท่านอาจารย์จะเอารวบรวมมาโชว์แต่ไอ้อัญมณีคงไม่ใช่ไฮไลท์แต่ไฮไลท์คงจะเป็นเรื่องงานเก็บแล้วก็เป็นศิลปะ
งานศิลป์ใช่
ซึ่งท่านอาจารย์มองว่ามันมีคุณค่ามหาศาล
คือมันแทบจะเป็นหนึ่งเดียวมีชิ้นเดียว
มีชิ้นเดียวแล้วก็
ค่ะ
บางชิ้นก็คนทำไม่มีแล้วเงี้ยคนทำไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้
ไปไหนเออนะ
โอ้โห
หาสืบเสาะหาไม่เจอแล้ว
นี่ยังเสียวอยู่เลยอย่างที่ล่าสุดเราไปต่างจังหวัดเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเราตั้งใจไปตรวจอย่างเดียวนะแต่ตรวจนั่นก็คือผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอาจารย์ไป
อ่าค่ะค่ะใช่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  อืม
สืบเสาะค้นหาเพื่อ
ศิลปินท่านนี้
ให้เจอกับศิลปินท่านนี้ซึ่งโอ้โหก็แก่แล้ว80 กว่าแล้ว
ทำไปหลับพักไปอ่ะ
ทำไปพักไป
เอออืมคุณทวดเหนื่อย
สั่ง ทวดเหนื่อย
คุณทวด ขยันมีแรงก็จะขึ้นมาทำต่อไปเรื่อย
เนี่ยงานศิลป์พวกนี้นะเป็นของที่มีค่าเหมือนตอนเราไปสุโขทัยก็เหมือนกัน
ๆค่ะ
ก็ไปไม่ได้ไปเพื่อตรวจฮวงจุ้ยอย่างเดียวไปก็ไปดูงานพวกนี้ไว้ด้วยนะ
อืมอ่ะ
อาจารย์คุณหมอชอบศึกษาแล้วก็ชอบหาความรู้ต่างๆเนี่ยเพื่อ เอามาเก็บรวบรวมไว้ให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ชื่นชม
อ่าทีนี้ก็มากล่าวถึงแล้วว่าเพื่อคนใกล้ชิดเพื่อครอบครัว เพื่อคนที่จะต้องดูแล
บ้านเมืองต่อไป
คุ้มครองบ้านเมืองอ่ะทีนี้
อย่างเนี้ย อันนี้คือบุญใหญ่ที่ท่านอาจารย์ตั้งใจจะทำไว้เป็นงาน
ค่ะ
masterpiece
อืม
ในยุค8
อ่ะ ก็ กลายมาเป็นแซกี
เราเรียกว่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่าป๋าก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านจะมีชื่ออื่นไหมแต่ว่ามันก็ลักษณะมันเหมือนกันคือทำเพื่อให้เกิดกำลังแก่บุคคลนั้นๆ
อ่ะ
ในลักษณะเดียวกับแซกีนั่นแหละแต่รูปลักษณ์มันอาจจะไม่ใช่ที่ขุดฝังเหมือนอย่างที่เราเห็น
อืม
มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งป๋าเคยไปเห็นที่ไต้หวัน
ค่ะเขาทำยังไง
แล้วก็อยู่ในอาคารลักษณะเดียวกัน
อ่าอ่าฮะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปตัวอย่างอันนี้เป็นสุสานที่ดีที่สุดในไต้หวัน
ค่ะ
เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
อันนั้นตอนนั้นเราไปดูงานมาเราก็ไม่เคยรู้เรื่องรายละเอียดข้างในว่าเป็นยังไงนะ จนท่านอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
นี่เป็นสุสานที่ดีที่สุดที่ไต้หวันนะครับเขาก็มีการ สร้างในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นแสดงว่าอย่างนี้อาจารย์ไปดูงานมาเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เพิ่งคิดว่าจะทำ
อือฮึ
ตอนนี้นะ
ค่ะ
อาจารย์วางแผนแต่ละขั้นตอนไว้ละ นะก็รีบๆเร่งให้มันเสร็จในก่อนยุค8
อืม เราก็ขออนุญาตเรียกไว้ก่อนว่าเป็นแซกีอีกแบบหนึ่งเป็น
แซกี อีกแบบหนึ่ง
วิชาที่
ใช่
อยู่ในอาคารอย่างนี้
ใช่ในอาคาร
ค่ะ
นะ ยังไงก็เดี๋ยวรอท่านอาจารย์ สุขภาพดีขึ้นเราจะมารายงานเรื่อยๆนะแล้วก็จะมาฟังความคืบหน้าของโปรเจกต์ใหญ่ของท่านอาจารย์กันอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อืมค่ะแล้วติดตามกันนะคะวันนี้เราก็ขอจบตอนย้อนรอยบัลลังก์ทองคำไว้ก่อน
ได้
นะคะแล้วเดี๋ยว รอติดตามท่านอาจารย์มากล่าวเพิ่มเติม
อย่าลืมนะแล้วก็ เจอกันตาม Facebook ไปเรื่อยๆนะครับเราจะอัปเดตท่านอาจารย์เป็นระยะระยะนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่จะได้เจอกันเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดเทอมก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
อยากให้ติดตามบนเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเพจหลักนะคะทุกวัน
นะ ใช่อาจารย์ก็ไม่ให้เราหยุดนะอาจารย์ก็ยังให้เรา
<laughs>
มีรายการให้กับทุกคนได้ดูกันติดต่อเนื่องไปด้วยแล้วก็อาจารย์เองก็ดูด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ อือฮึ
เวลาใครดูแล้วคอมเมนต์ไปก็อาจจะเจอท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
อ่านใช่ใช่ใช่ นะครับอาจารย์ก็ยังดูอยู่แล้วมีอะไรนะท่านอาจารย์จะสะกิดเรามาเองว่าตอบให้หน่อย
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ